รู้ไหมครับว่าในอาเซียนมีแค่สองประเทศเท่านั้นที่รายได้เฉลี่ยต่อคนสูงเกินแสนบาทต่อเดือน และข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้อ้างอิงจาก ไอ เอ็ม เอฟ ปีล่าสุดนะครับ เราจะพาไปดู สิบ อันดับประเทศที่รวยที่สุดในอาเซียนในปี สองพันยี่สิบห้า และประเทศไหนรวยที่สุดในภูมิภาคนี้ และที่สำคัญไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ไปรับชมกันได้เลยครับ อันดับที่สิบ พม่า จี ดี พี ต่อหัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ พม่าหรือเมียนมายังคงเป็นประเทศที่มี จี ดี พี ต่อหัวต่ำที่สุดในอาเซียนอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อปี ตัวเลขนี้อาจดูเล็กมากเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป พม่ามีทุนเดิมที่แข็งแรงมาก ทั้งในด้านทรัพยากรธรรมชาติและความงดงามทางวัฒนธรรม เพียงแค่ยังไม่สามารถนำสิ่งเหล่านี้มาต่อยอดให้กลายเป็นความมั่งคั่งที่ทั่วถึงได้ เศรษฐกิจของพม่ายังพึ่งพาภาคเกษตรกรรมเป็นหลัก โดยเฉพาะการปลูกข้าวที่ถือว่าเป็นสินค้าส่งออกสำคัญ ข้าวหอมมะลิพม่าถือว่ามีคุณภาพดี แต่ยังไม่สามารถแข่งขันกับไทยหรือเวียดนามได้เต็มที่ นอกจากนี้ยังมีถั่ว งา และผลิตภัณฑ์ประมงที่ถูกส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้าน อีกด้านหนึ่งที่เป็นรายได้ก้อนใหญ่ของประเทศคือก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่ส่งออกไปจีนและไทย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมหาศาลต่อรายได้รัฐ รวมถึงอัญมณีหายากอย่างหยกและทับทิมที่ขึ้นชื่อว่าคุณภาพดีที่สุดในโลก แต่ปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจไม่โตตามศักยภาพคือความไม่โปร่งใส และการที่รายได้จำนวนมากไม่กระจายไปสู่ประชาชน หากมองด้านการท่องเที่ยวพม่าถือเป็นเพชรเม็ดงามของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพุกามที่เต็มไปด้วยเจดีย์โบราณนับพันองค์ เรียงรายเต็มทุ่งจนกลายเป็นภาพที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากเห็นสักครั้งในชีวิต เจดีย์ชเวดากองที่ยอดประดับทองคำและเพชรพลอยส่องประกายยามค่ำคืน หรือทะเลสาบอินเลที่โด่งดังเรื่องการพายเรือด้วยเท้าอันเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีหาดงามบริสุทธิ์อย่างหาดงาปาลีที่น้ำทะเลใสไม่แพ้มาลดีฟ ชาวพม่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือพุทธศาสนา ทำให้วิถีชีวิตยังคงผูกพันกับศาสนาอย่างแน่นแฟ้น วัดและเจดีย์จึงเป็นหัวใจสำคัญของทุกเมือง และการบวชเณรเป็นเรื่องปกติที่เด็กชายส่วนใหญ่ต้องผ่าน นอกจากนี้ยังมีศิลปะการแสดงแบบหุ่นเชิดพม่า และดนตรีพื้นเมืองที่ผสมระหว่างเครื่องตีและเครื่องสายที่เป็นเอกลักษณ์แม้พม่าจะยังเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งด้านการเมืองและความเหลื่อมล้ำ แต่ถ้าวันหนึ่งสามารถสร้างเสถียรภาพ และดึงนักลงทุนเข้ามาได้ พม่าจะเป็นอีกประเทศที่ก้าวกระโดดได้อย่างน่าจับตามอง เพราะมีทั้งทรัพยากร วัฒนธรรมและธรรมชาติที่พร้อมจะเปลี่ยนเป็นพลังทางเศรษฐกิจ อันดับที่ เก้า ลาว จี ดี พี ต่อหัว สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ลาว ประเทศที่ถูกขนานนามว่าหัวใจแห่งอินโดจีน แม้ จี ดี พี ต่อหัวปี สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ราวๆ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดอันดับที่สองในอาเซียน แต่ลาวก็ยังมีเสน่ห์ที่ไม่สามารถวัดค่าได้ด้วยตัวเลขทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว เศรษฐกิจของลาวยังคงพึ่งพาการเกษตรอย่างมาก โดยเฉพาะข้าวเหนียวที่เป็นอาหารหลัก และยังกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญ นอกจากนี้กาแฟจากที่ราบสูงโบลเว่นก็เป็นสินค้าที่โด่งดังในตลาดโลก รสชาติเข้มข้นและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว จนเป็นที่นิยมในยุโรปและเอเชีย ลาวยังมีทรัพยากรธรรมชาติอย่างแร่ธาตุ ทองแดง และโดยเฉพาะไฟฟ้าพลังน้ำที่สร้างรายได้มหาศาลให้ประเทศ เพราะแม่น้ำโขงและสาขาเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ ลาวจึงถูกเรียกว่าแบตเตอรี่แห่งเอเชีย เพราะสามารถขายไฟให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยเวียดนามและจีนแม้จะมีจุดแข็งเหล่านี้ แต่เศรษฐกิจลาวก็ยังมีปัญหา เช่นหนี้สาธารณะสูง และการพึ่งพาการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะจีน ทำให้โครงการใหญ่หลายอย่างเช่น ถนน รถไฟหรือเขื่อน มักมีเงื่อนไขทางการเงินที่ลาวต้องแบกรับในระยะยาว นอกจากเศรษฐกิจลาวยังมีความงดงามทางธรรมชาติที่น่าทึ่งเช่น น้ำตกตาดกวางสีที่ใสจนมองเห็นพื้นหินสีขาว หรือวิวริมโขงที่สงบงามราวกับหยุดเวลาโดยเฉพาะเมืองหลวงพระบางที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลก เต็มไปด้วยวัดเก่าแก่และวิถีสงบแบบชาวพุทธ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนมักพูดตรงกันว่าหลวงพระบางคือเมืองที่เวลาเดินช้าลง วิถีชีวิตของผู้คนลาวก็น่าหลงไหลเช่นกัน ชาวลาวขึ้นชื่อว่าเป็นมิตร สุภาพ และใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่รีบร้อน วัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ยังถูกสืบสานอย่างเหนียวแน่น ทั้งการตักบาตรข้าวเหนียวในยามเช้า การฟ้อนรำพื้นบ้าน หรือแม้กระทั่งเทศกาลบุญบั้งไฟที่สะท้อนความเชื่อและสีสันท้องถิ่นแม้ลาวจะไม่ใช่ประเทศร่ำรวยในเชิงเศรษฐกิจ แต่ศักยภาพของลาวนั้นมหาศาล ทั้งด้านพลังงาน การท่องเที่ยวและวัฒนธรรม หากสามารถจัดการทรัพยากร และดึงดูดการลงทุนที่มีความยั่งยืนได้มากขึ้น ลาวก็อาจก้าวไปไกลกว่าที่ตัวเลข จี ดี พี ต่อหัวในวันนี้บอกได้ และอาจกลายเป็นประเทศที่โดดเด่นด้านพลังงานสะอาด และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในอนาคต อันดับที่ แปด กัมพูชา จี ดี พี ต่อหัว สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ กัมพูชาเป็นประเทศที่แม้รายได้ต่อหัวจะยังไม่สูง แต่กำลังเติบโตอย่างมั่นคง จนได้ฉายาว่าเป็นดาวรุ่งแห่งอินโดจีน ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาอัตราการเติบโตเฉลี่ยก่อนโควิด แตะเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถือว่าร้อนแรงกว่าหลายประเทศในภูมิภาค เศรษฐกิจหลักมาจากอุตสาหกรรมสิ่งทอและเสื้อผ้า โรงงานจำนวนมากผลิตสินค้าให้แบรนด์ดังระดับโลก คิดเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของการส่งออกทั้งหมด การที่แรงงานราคายังไม่สูงมากเมื่อเทียบกับประเทศรอบข้าง ทำให้กัมพูชากลายเป็นฐานการผลิตที่นักลงทุนสนใจ ข้าวหอมกัมพูชายังสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกถึงขั้นเคยคว้ารางวัลข้าวดีที่สุดในโลกหลายครั้ง และพริกไทยกำปอดก็ได้รับการขึ้นทะเบียนสิทธิบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อว่ามีกลิ่นหอมและคุณภาพดีที่สุดชนิดหนึ่งของโลกการท่องเที่ยวคือหัวใจสำคัญที่ผลักดันเศรษฐกิจ กัมพูชามีนครวัดนครธมมรดกโลกที่ยิ่งใหญ่ สร้างชื่อเสียงจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก นักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อปีเดินทางมาเพื่อชมปราสาทหินขนาดใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังมีเมืองพระตะบอง เสียมราช และชายฝั่งสีหนุวิลที่เต็มไปด้วยรีสอร์ท คาสิโน และเกาะที่น้ำทะเลใสไม่แพ้มาลดีฟ รายได้จากนักท่องเที่ยวเคยแตะหลายพันล้านดอลลาร์ต่อปีอีกด้านหนึ่งคือการลงทุนจากต่างชาติโดยเฉพาะจีนและเกาหลีใต้ ที่เข้ามาสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์ คอนโดและตึกสูงในกรุงพนมเปญ เมืองหลวงที่เมื่อ สิบ ปีก่อนยังเต็มไปด้วยตึกเตี้ยๆ ตอนนี้กลายเป็นเมืองสมัยใหม่ที่มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ และโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สีหนุวิลก็ถูกพัฒนาอย่างหนักจนถูกเรียกว่ามาเก๊าแห่งใหม่ แต่กัมพูชายังเผชิญปัญหาหลายอย่างเช่น การพึ่งพาแรงงานราคาถูกมากเกินไป ทำให้เสี่ยงหากค่าแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือการพึ่งพานักลงทุนจากต่างชาติสูง ทำให้เศรษฐกิจขาดความยั่งยืน อีกทั้งความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบทยังชัดเจน แต่รัฐบาลก็พยายามดึงดูดการลงทุนใหม่ๆ เช่น เขตเศรษฐกิจพิเศษ และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงกับโครงการ Belt and Road ของจีนสิ่งที่ทำให้กัมพูชามีเสน่ห์เฉพาะตัวไม่ใช่เพียงแค่เศรษฐกิจ แต่ยังรวมถึงวัฒนธรรม ศิลปะการแสดง ฟ้อนรำ งานฝีมือท้องถิ่น และวิถีชีวิตที่ผูกพันกับแม่น้ำโขง ทุกองค์ประกอบเหล่านี้ทำให้ประเทศเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าจับตามอง หากสามารถกระจายความเจริญไปสู่ชนบท และยกระดับอุตสาหกรรมใหม่ๆได้ กัมพูชาก็มีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่แข็งแกร่งกว่าเดิมในอาเซียนอย่างแน่นอน อันดับที่ เจ็ด ฟิลิปปินส์ จี ดี พี ต่อหัว สี่พันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดประเทศหนึ่งของโลก มีเกาะมากกว่า เจ็ดพันหกร้อย เกาะ ทำให้มีทั้งความหลากหลายทางธรรมชาติ และความท้าทายทางเศรษฐกิจ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จี ดี พี ต่อหัวอยู่ที่ราว สี่พันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ แม้ไม่ใช่ระดับสูง แต่ก็ถือว่าฟิลิปปินส์ก้าวขึ้นมาอย่างมั่นคง และได้รับการยกย่องว่าเป็นเศรษฐกิจดาวรุ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่ขับเคลื่อนฟิลิปปินส์ได้อย่างชัดเจนคืออุตสาหกรรมบริการ บี พี โอ ประเทศนี้กลายเป็นศูนย์กลางคอลเซ็นเตอร์ของโลก บริษัทข้ามชาติจำนวนมากเลือกตั้งสำนักงานที่มะนิลาและเซบู สร้างงานให้คนนับล้านนำเงินตราต่างประเทศเข้าสู่ระบบมหาศาล อีกเสาหลักคือแรงงานฟิลิปปินส์ในต่างแดน ซึ่งกระจายตัวไปทั่วโลกทั้งตะวันออกกลาง ยุโรปและเอเชียตะวันออก เงินโอนกลับบ้านคิดเป็นกว่า แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทำให้ครอบครัวจำนวนมากพึ่งพิงรายได้จากตรงนี้ ด้านการส่งออกฟิลิปปินส์มีชื่อเสียงในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ และสารกึ่งตัวนำเซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งคิดเป็นกว่าครึ่งหนึ่งของการส่งออกทั้งหมด ขณะเดียวกันผลไม้เขตร้อนอย่างกล้วย สับปะรด มะพร้าว และมะม่วง ก็เป็นสินค้าที่สร้างภาพลักษณ์ให้ฟิลิปปินส์เป็นครัวผลไม้แห่งเอเชียฟิลิปปินส์ยังเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูง เนื่องจากประวัติศาสตร์ที่ถูกอิทธิพลทั้งจากสเปนและสหรัฐ ทำให้เมืองใหญ่อย่างมะนิลามีเอกลักษณ์เป็นลูกผสมระหว่างตะวันตกและตะวันออก ส่วนเมืองท่องเที่ยวอย่างเซบูและดาวาวก็ผสมผสานความเป็นเมืองสมัยใหม่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัว แถมยังมีโบราไกและพาลาวันที่ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นชายหาดสวยที่สุดในโลกหลายครั้ง อย่างไรก็ตามฟิลิปปินส์ยังเผชิญปัญหาสำคัญเช่น การจราจรที่ติดอันดับต้นๆของโลก ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบท รวมถึงภัยธรรมชาติบ่อยครั้งโดยเฉพาะไต้ฝุ่นที่สร้างความเสียหายใหญ่โตทุกปี สิ่งเหล่านี้ทำให้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไข แต่ถึงจะมีอุปสรรค เศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ยังคงถูกจับตา เพราะเป็นประเทศที่มีประชากรกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านคน ซึ่งหมายถึงตลาดขนาดใหญ่สำหรับการบริโภคในอนาคต อีกทั้งคนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาดีขึ้น และพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง ทำให้ฟิลิปปินส์ยังคงเป็นหนึ่งในเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ที่อาจก้าวขึ้นมา ใกล้เคียงกับประเทศเศรษฐกิจใหญ่ของอาเซียนได้ในไม่ช้า อันดับที่ หก เวียดนาม จี ดี พี ต่อหัว สี่พันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐ เวียดนามเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ถูกจับตาอย่างมากในอาเซียน เพราะการเติบโตของเศรษฐกิจที่รวดเร็วและต่อเนื่อง แม้ จี ดี พี ต่อหัวปี สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์สหรัฐ แต่การพัฒนาเชิงโครงสร้างและการลงทุนจากต่างชาติ ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเวียดนามคือเสือเศรษฐกิจตัวใหม่แห่งเอเชียหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจเวียดนามคือการผลิตและการส่งออก โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สมาร์ทโฟน และสิ่งทอ ปัจจุบันบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง ซัมซุง แอล จี และ Intel ต่างมาตั้งฐานการผลิตในเวียดนาม ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกสมาร์ทโฟนรายใหญ่ที่สุดของโลก รายได้มหาศาลที่ได้จากตรงนี้เป็นเสาหลักในการพัฒนาประเทศเวียดนามยังได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ค่าแรงแข่งขันได้ ทำให้โรงงานจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสหรัฐ ทยอยย้ายฐานการผลิตมาเวียดนามอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงที่จีนเจอนโยบายกีดกันทางการค้า เวียดนามยิ่งถูกมองว่าเป็นทางเลือกสำคัญในการผลิตแทนจีน นอกจากอุตสาหกรรมแล้ว เวียดนามยังเป็นประเทศเกษตรกรรมที่แข็งแรงติดอันดับผู้ส่งออกข้าว กาแฟ และพริกไทยรายใหญ่ที่สุดของโลก ข้าวหอมเวียดนามถูกส่งไปขายทั่วเอเชียและตะวันออกกลาง ส่วนกาแฟโรบัสต้าของเวียดนามก็ครองตลาดโลกอย่างมั่นคงในแง่วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เวียดนามมีทั้งความงามของฮาลองเบย์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ซาปา เมืองภูเขาอากาศเย็นที่ดึงนักท่องเที่ยวเดินทางมา และฮอยอัน เมืองโบราณที่เต็มไปด้วยเสน่ห์สถาปัตยกรรมผสมผสานตะวันออกกับตะวันตก เมืองใหญ่อย่างโฮจิมินห์ซิตี้และฮานอยก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และธุรกิจสมัยใหม่ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเวียดนามก็ยังเผชิญกับปัญหา เช่น ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองใหญ่กับชนบทปัญหาสิ่งแวดล้อมจากโรงงานอุตสาหกรรมและโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่ทันต่อความต้องการแต่ด้วยประชากรกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนที่ยังหนุ่มสาวและแรงงานมีศักยภาพ เวียดนามจึงยังถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งแห่งเอเชียที่อาจก้าวขึ้นมาใกล้เคียงกับไทยหรือมาเลเซียได้ในอนาคตอันไม่ไกล อันดับที่ ห้า อินโดนีเซีย จี ดี พี ต่อหัว ห้าพันสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ อินโดนีเซียถือเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในแง่พื้นที่และประชากร โดยมีคนอยู่กว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ทำให้เศรษฐกิจของประเทศนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียน แม้ จี ดี พี ต่อหัวปี สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ราว ห้าพันสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น แต่ด้วยขนาดประชากรและตลาดในประเทศที่มหาศาล อินโดนีเซียจึงเป็นพลังทางเศรษฐกิจสำคัญที่ทั่วโลกจับตามอง เศรษฐกิจของอินโดนีเซียมีรากฐานอยู่ที่การส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์เช่น ถ่านหิน ปาล์มน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติและยางพารา ซึ่งทำให้ประเทศนี้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องและยังเป็นผู้ผลิตนิกเกิลรายใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสำคัญต่ออุตสาหกรรมแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า สิ่งนี้ทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นศูนย์กลางที่นักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะจีนและเกาหลีใต้ สนใจเข้ามาลงทุนด้านเหมืองแร่และโรงงาน อี วี นอกจากทรัพยากรแล้ว อินโดนีเซียยังมีเศรษฐกิจดิจิทัลที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะในกรุงจาการ์ตาและเมืองใหญ่ๆ เช่น สุราบายาและบาหลี ซึ่งเต็มไปด้วยสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยี ฟินเทค และอีคอมเมิร์ซ แพลตฟอร์มอย่างโกเจกและโตโกพีเดีย ที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียก็ขยายตัวไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนกลายเป็นยูนิคอร์นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ในแง่ของการท่องเที่ยว อินโดนีเซียมีเสน่ห์ระดับโลก ทั้งบาหลีที่เป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว โบโลบูดูและปลัมบานันที่เป็นมรดกโลกทางพุทธและฮินดู และโคโมโดที่เป็นบ้านของสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ชื่อดัง ความหลากหลายของธรรมชาติและวัฒนธรรมนี้ทำให้การท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งเครื่องจักรเศรษฐกิจสำคัญ อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียก็ยังเจอความท้าทายหลายอย่างเช่น ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ปัญหาความยากจนในพื้นที่ชนบท และการพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติมากเกินไป นอกจากนี้การที่กรุงจาการ์ตาประสบปัญหาน้ำท่วมและดินทรุดทำให้รัฐบาลต้องมีแผนย้ายเมืองหลวงไปที่นูซันตาราบนเกาะบอร์เนียวเพื่อสร้างศูนย์กลางการปกครองและเศรษฐกิจใหม่ถึงแม้รายได้ต่อหัวจะยังคงอยู่ในระดับปานกลางแต่ด้วยทรัพยากรจำนวนมหาศาลตลาดในประเทศที่ใหญ่และบทบาทในเศรษฐกิจดิจิทัลโลกอินโดนีเซียจึงถูกคาดหวังว่าจะกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจเศรษฐกิจในอนาคตหากสามารถแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างและการบริหารได้สำเร็จ อันดับที่สี่ ประเทศไทย จี ดี พี ต่อหัว เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่โดดเด่นที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยทำเลศูนย์กลางที่เชื่อมโยงระหว่างจีน อินโดจีน และแหล่งเศรษฐกิจสำคัญของโลก จี ดี พี ต่อหัวในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ แม้จะยังไม่สูงเท่ามาเลเซียหรือสิงคโปร์ แต่ไทยก็ยังคงถูกมองว่าเป็นหัวใจของอาเซียน ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการลงทุน เศรษฐกิจของไทยมีโครงสร้างที่หลากหลาย แต่หัวใจหลักคือการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมอย่างยานยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งทำให้ไทยได้ชื่อว่าเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชีย และยังคงเป็นฐานการผลิตหลักของบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นและยุโรป ขณะเดียวกันไทยยังส่งออกสินค้าเกษตร เช่น ข้าว มันสำปะหลัง และยางพาราติดอันดับโลก เป็นสิ่งที่สร้างรายได้เข้าประเทศจำนวนมาก นอกจากอุตสาหกรรมแล้ว การท่องเที่ยวก็เป็นฟันเฟืองสำคัญที่สร้างเอกลักษณ์ให้ไทย ติดอันดับโลกอย่างต่อเนื่อง ทั้งชายหาดที่ขึ้นชื่อ เช่น ภูเก็ต กระบี่ สมุย หรือความหลากหลายด้านวัฒนธรรมในเชียงใหม่ อยุธยา และกรุงเทพ ทุกปีมีนักท่องเที่ยวหลายสิบล้านคนเดินทางมาไทย ทำให้การท่องเที่ยวมีสัดส่วนราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกต่อโลก อย่างไรก็ตาม ไทยยังเผชิญความท้าทายทางเศรษฐกิจเช่น หนี้ครัวเรือนสูง และความเหลื่อมล้ำรายได้ระหว่างเมืองใหญ่กับต่างจังหวัด อีกทั้งเศรษฐกิจไทยยังขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวมากเกินไป ทำให้เปราะบางเมื่อต้องเจอกับวิกฤตเช่นโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันจากเวียดนามและอินโดนีเซียที่ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติไปไม่น้อยถึงกระนั้นไทยก็ยังคงมีศักยภาพด้านโครงสร้างพื้นฐานและทำเล โดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี ที่รัฐบาลผลักดันให้เป็นศูนย์กลางการลงทุนและเทคโนโลยีใหม่ เช่นอุตสาหกรรมดิจิทัล พลังงานสะอาดและการบิน อีกทั้งไทยยังมีความพยายามขยายเครือข่ายโลจิสติกส์ เช่น รถไฟความเร็วสูงเชื่อมลาวจีน ซึ่งอาจทำให้ไทยกลายเป็นฮับโลจิสติกส์ของภูมิภาคดังนั้นแม้ไทยจะยังไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยที่สุด แต่ด้วยเสน่ห์ของการท่องเที่ยว วัฒนธรรมที่หลากหลาย และศักยภาพทางเศรษฐกิจที่กำลังพัฒนา ไทยจึงเป็นประเทศที่มีทั้งความงดงามและโอกาสที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกยังคงจับตามองอยู่เสมอ อันดับที่สาม มาเลเซีย จี ดี พี ต่อหัว หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ มาเลเซียถือเป็นประเทศที่มีความสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการรักษาความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทำให้ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนที่ก้าวหน้าที่สุด จี ดี พี ต่อหัวในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าไทยเกือบเท่าตัว และยังคงไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีความท้าทายด้านการเมืองและการแข่งขันในภูมิภาคเศรษฐกิจของมาเลเซียขับเคลื่อนด้วยหลากหลายปัจจัย โดยหนึ่งในนั้นคือการส่งออกสินค้าโภคภัณฑ์เช่น น้ำมันปาล์ม ก๊าซธรรมชาติเหลว และน้ำมันดิบ ซึ่งยังคงเป็นรายได้หลักของประเทศ นอกจากนี้มาเลเซียยังเป็นฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ที่สำคัญระดับโลก โดยเฉพาะในเขตปีนังที่ได้ชื่อว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งตะวันออก ทำให้ดึงดูดบริษัทข้ามชาติและการลงทุนจากต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ด้านการท่องเที่ยวมาเลเซียถือว่ามีความโดดเด่นเช่นกัน เพราะเป็นประเทศที่รวมความหลากหลายของเชื้อชาติและศาสนาเอาไว้ ทั้งชาวมาเล จีน อินเดีย ส่งผลให้วัฒนธรรมอาหารและวิถีชีวิตมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร เมืองหลวงกัวลาลัมเปอร์มีสัญลักษณ์เด่นอย่างตึกแฝดเปโตรนัสที่เคยเป็นตึกสูงที่สุดในโลก ขณะที่เมืองมรดกโลกอย่างปีนังและมะละกา ก็สะท้อนถึงความรุ่งเรืองในอดีตและเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยว แม้จะมีข้อได้เปรียบหลายด้าน แต่มาเลเซียก็เผชิญปัญหาท้าทายเช่น ความเหลื่อมล้ำระหว่างเขตเมืองที่พัฒนาแล้วกับชนบท ความไม่แน่นอนทางการเมืองที่เปลี่ยนรัฐบาลบ่อยครั้ง และการแข่งขันจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่ดึงดูดนักลงทุนด้านการผลิตมากขึ้น อย่างไรก็ตามมาเลเซียยังคงรักษาจุดแข็งในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและการค้าเสรี ทำให้เศรษฐกิจยังมีเสถียรภาพและเติบโตอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองภาพรวมมาเลเซียคือประเทศที่ผสมผสานทั้งทรัพยากรธรรมชาติ อุตสาหกรรม เทคโนโลยี การท่องเที่ยว และความเป็นเมืองสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว และนี่คือเหตุผลที่ทำให้มาเลเซียสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามของอาเซียนในด้านความมั่งคั่ง อันดับที่สอง บรูไน จี ดี พี ต่อหัว สามหมื่นเจ็ดพันยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าใครคิดว่าประเทศร่ำรวยต้องมีตึกสูงระฟ้า เมืองทันสมัยแบบนิวยอร์กหรือถนนคึกคักแบบโตเกียว บรูไนคงทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ทั้งหมด เพราะแม้จะเป็นประเทศเล็กเงียบๆบนเกาะบอร์เนียวที่หลายคนอาจนึกภาพไม่ออกด้วยซ้ำว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่บรูไนกลับมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงที่สุดอันดับที่สองของอาเซียน แถมยังรวยแบบนิ่งๆไม่ได้วุ่นวายอะไรกับโลกเท่าไหร่ด้วยซ้ำเบื้องหลังความร่ำรวยของบรูไนคือน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่เป็นขุมทองขนาดใหญ่ของประเทศ ถึงแม้ประชากรจะมีแค่ไม่ถึง ห้าแสน คน แต่รายได้จากการส่งออกพลังงานกลับสูงมาก และยังมีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างระมัดระวัง ไม่ฟุ่มเฟือย ทำให้รัฐสามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง บรูไนจึงกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีรัฐสวัสดิการดีมากๆแห่งหนึ่งของอาเซียน ทั้งเรื่องสุขภาพฟรี การศึกษาแทบไม่ต้องจ่าย และบ้านพักราคาย่อมเยาสำหรับคนในประเทศ ไม่แปลกเลยที่คนส่วนใหญ่ไม่ต้องดิ้นรนหาเงินหนักเหมือนบ้านเราสิ่งที่น่าสนใจคือบรูไนไม่ได้เร่งพัฒนาประเทศให้ทันสมัยแบบสิงคโปร์หรือมาเลเซีย แต่กลับเลือกใช้แนวทางช้าแต่มั่นคง คงความเป็นอิสลามแบบอนุรักษ์นิยมไว้เต็มตัว และยังมีกฎหมายชารีอะห์ที่เข้มข้นเป็นพิเศษ ใครมาเที่ยวที่นี่อาจรู้สึกเงียบๆเรียบๆ ไม่มีห้างใหญ่ไม่มีผับบาร์ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่สิ่งที่คนบรูไนได้กลับมาคือคุณภาพชีวิตที่มั่นคงแบบไม่ต้องแข่งกับใคร อย่างไรก็ตามระบบเศรษฐกิจของบรูไนก็ยังขึ้นอยู่กับน้ำมันเป็นหลัก และนั่นก็กลายเป็นความเสี่ยงระยะยาว เพราะถ้าราคาน้ำมันตกหรือแหล่งทรัพยากรเริ่มลดลง บรูไนต้องเร่งหาทางพัฒนาอุตสาหกรรมอื่นๆ เพื่อความยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งแม้รัฐบาลจะพยายามลงทุนในภาคการท่องเที่ยวและเทคโนโลยี แต่ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นสำหรับคนไทยที่เคยเข้าไปทำงานในบรูไนส่วนมากจะเป็นแรงงานฝีมือเช่น ช่างเทคนิค วิศวกร ครู หรือบุคลากรสายสุขภาพ ซึ่งรายได้ถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับบ้านเรา แถมสภาพแวดล้อมก็ปลอดภัยสงบและค่าครองชีพไม่สูง แต่โอกาสในการตั้งรกรากแบบถาวรก็ยังมีข้อจำกัด เพราะบรูไนไม่มีนโยบายเปิดประเทศรับผู้อพยพหรือแรงงานถาวรมากนัก และชีวิตที่เงียบจนบางคนรู้สึกเหงา ก็อาจไม่เหมาะกับทุกคนบรูไนจึงเป็นประเทศที่รวยแบบเงียบๆที่อาจไม่ได้อยู่ในลิสต์ของคนอยากย้ายประเทศไปอยู่มากนัก แต่กลับกลายเป็นสวรรค์ของคนที่ต้องการความมั่นคง มีรายได้ดีและไม่ชอบชีวิตวุ่นวาย ถ้าเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ประเทศที่เงินมีพร้อม แต่ไม่ต้องใช้เสียงดังก็ยังอยู่ได้อย่างสบาย อันดับที่หนึ่ง สิงคโปร์ จี ดี พี ต่อหัวอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าพูดถึงประเทศที่คนไทยหลายคนมองว่าเล็กๆแต่รายได้ไม่เล็กเลย สิงคโปร์ต้องเป็นอันดับต้นๆในใจของใครหลายๆคนแน่นอน ด้วยพื้นที่ขนาดแค่ประมาณกรุงเทพแต่กลับมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงที่สุดในอาเซียน และสูงติดอันดับโลกโดยตัวเลขที่พุ่งไปเกือบแสนดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามจุดสาม ล้านบาทต่อคนต่อปี นี่ไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์จากการวางแผนที่แม่นยำและการบริหารประเทศที่เฉียบขาดของผู้นำตั้งแต่สมัยลีกวนยูที่เปลี่ยนจากเมืองท่าธรรมดาให้กลายเป็นศูนย์กลางการเงิน การค้า และเทคโนโลยีของโลกภายในไม่กี่สิบปีจุดแข็งของสิงคโปร์คือความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความโปร่งใสของระบบราชการ และการศึกษาอันดับต้นๆของโลก สิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเป็นของตัวเองเลย แต่กลับดึงดูดบริษัทข้ามชาติให้มาตั้งสำนักงานระดับภูมิภาคได้มากมาย เพราะระบบภาษีที่ชัดเจน กฎหมายที่เข้มงวด และความสะอาดปลอดภัยของบ้านเมือง ถึงแม้ค่าครองชีพจะสูง และพื้นที่จำกัด แต่รัฐก็พยายามดูแลประชาชนให้ได้อยู่ในที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดของรัฐ หรือระบบขนส่งที่แม่นยำแบบนาฬิกาสวิส คนสิงคโปร์ส่วนใหญ่จึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานสายไอที การเงินหรือเทคโนโลยีชีวภาพ รายได้ถือว่าสูงลิ่วเมื่อเทียบกับหลายประเทศในภูมิภาค แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความท้าทายเลย เพราะแม้เศรษฐกิจจะพุ่ง แต่คนรุ่นใหม่บางส่วนเริ่มตั้งคำถามเรื่องความเครียดในการแข่งขัน ชีวิตที่ต้องเร่งรีบ และโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวสำหรับคนธรรมดาธรรมดาที่ยากขึ้นเรื่อยๆที่อยู่อาศัยก็มีราคาแพงขึ้นทุกปี และช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนชนชั้นกลางก็กว้างขึ้นอย่างเงียบๆ อย่างไรก็ตามสิงคโปร์ก็ยังคงเป็นโมเดลที่หลายประเทศรวมถึงไทย จับตาดูอย่างใกล้ชิด เพราะนี่คือบทพิสูจน์ว่าขนาดประเทศไม่ได้จำกัดศักยภาพของชาติถ้าเดินหมากถูก และถ้าถามว่าเพราะอะไรคนไทยหลายคนยังไม่ค่อยย้ายไปตั้งรกรากที่นั่นถาวร เหตุผลหลักๆก็คือกฎเข้มมาก ค่าใช้จ่ายสูง และไม่มีนโยบายเปิดรับแรงงานต่างชาติเข้ามาตั้งถิ่นฐานระยะยาวง่ายๆ เหมือนประเทศตะวันตก แต่ก็ยังมีแรงงานไทยจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะในสายบริการ ร้านอาหาร และแรงงานฝีมือ ที่เลือกมาทำงานที่นี่เพราะรายได้สูง สวัสดิการชัดเจนและประสบการณ์ที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าสุดๆ สำหรับคนที่หวังเก็บเงินก้อนกลับบ้าน สิงคโปร์คือบทเรียนของประเทศเล็กที่กล้าเปลี่ยนแปลง และเชื่อมั่นในศักยภาพของคนมากกว่าพื้นที่หรือทรัพยากร และก็ยังเป็นเส้นชัยของอาเซียนในด้านรายได้ที่ประเทศอื่นยังตามไม่ทันอีกนาน แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าไทยควรอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ หรือเราควรไล่ให้ทันประเทศไหนก่อนเป็นอันดับแรก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อยากทราบว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ